สวัสดีครับทุกคน
เบื้องต้นก็
ล่าสุดตอนนี้ก็
ขอเชื่อมก่อนนะครับเชื่อมก่อน
เดินทางนะครับมาถึงร้านพี่เอกแล้วเนาะ
มีทีมงานมาแล้วเดี๋ยวจะช่วยจับ
หลังจากที่เมื่อเช้าก็มีข่าวดีนะฮะ
ก็คือเรา จะทำอะไรนะ
ไปเอาข่าวดีแต่เช้าเลย
เหรอ
โอ้
คุณแม่วารุณีครับ
ยอ โอ้
จัดการน้ำร้อนใหม่ให้พร้อมกาแฟหนึ่งห่อ
โอ้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณเนาะ
ครับผม
โอ้ที่บ้าน จัดการน้ำร้อนชงกาแฟ
ใช
ขอบ่คุณคุณแม่วารุณีนะที่เมตตาทีมงานพวกเราเนาะขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับ ผมก็ไป
สาธุ
ท่านเมตตามาหลายวันแล้วแต่ว่าผมเพิ่งมีเวลาไปวันนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยจัดมากาแฟ
ย่า
ฮะ
175 บาท
ใช่
งบยังเหลืออยู่5 บาท
อืม
ไม่หมดงบ
ไป
500ปกติน้ำร้อน350เดี๋ยวเขาลดให้เหลือ320
อ่า
บาท ก็เลยทำให้งบเหลืออยู่5 บาท
เราเชื่อมเหรอ
อือ
พร้อมครับ เปิดตู้เลยเนาะ
อืม
เสียงปราศนีย
ต้องแต๊บๆก่อนนะ ทำมันได้สักสองแต๊บก่อน
จัดไปวันนี้งานประตูด้านข้างต้องได้ปิดงานนะครับ
คอยดูกัน
FC หรือเปล่า
ได้ ตวง ปูนสักหน่อยนึง
เดี๋ยวเปิดวอร์มเครื่องก่อน
ไม่ต้องกินกัน
กันหน้าไว้ก่อนนะกัน ว่ากลับไปบ้านรอบนี้หน้าลอกเลยเชื่อม
ดำเปี้ยมเลย
ใช่ ลอกเป็นแผ่นเลย
เกลียดตรงนี้สักหน่อยนึง
เคลียร์ก่อนใช่ไหม
ใส่ มันไม่สนิทแป๊บนึงนะ
เคลียร์เสร็จบอกเลย
น่ากลัวนะ สวัสดีครับผม
มาครับ FC
จัดไปเอารอยแรก
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา น้องไอ้มันเป็นแอดมินให้หน่อยนะ
เดี๋ยวไปดูช่วยพี่เขาก่อน นะครับครับ
ได้ไหม
จับไป
มันจะไม่ขึ้น
ไม่
ขึ้นในรูใช่ไหม
ขึ้นในรู แต่ไม่ขึ้น ตัวมันจะเล่นงาน
ใช่เพราะเสียวๆอยู่ อะไรเนี่ย
มันเจ็บสี เอ็น
นี่มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
หยิบสีมันเป็นสีไง เทียบข้างกันก็ได้
เคลื่อนแล้วทีนี้
ขึ้น บ่แม่น โอ้ยพอแท็กก็อยู่ เผื่อมีผิดพลาดจะได้เกี่ยวกัน
ได้เกิดเนาะ
ตั้งอยู่ จริงอ่ะ
ได้จังหวะ เลยจริง
อ่ะตัวนี้
นี่เลย นี่เลย
พี่บอกเป็นไร
ฮะ
เป็นไร
ไหน
อ่ะพี่บ่าวมาแล้ว
กินมา
มันถึงนี่มันนี่เลย
น้ำมันหมด
โอ้
โมเมนน้องเจ้าหัวหน้า
ไม่ดีเลย
มือละ2-3 ขวด
นี่โว้ย
นั่นคือซีซีพี่บ่าว
นะคือซีซีโอเค
จูงรถจนเมื่อยผมหัวหน้า
มันพอดีเลยว่ะ
โอ้โชคดีเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้สุดยิงเลย เออถึงโน้น
โยนเนาะ
โอ้
ไฟพุ่งอยู่ไหม
โคใครเนี่ย ผมก็บอก
ไฟไหม้
ดีมีต่อ
จำใส่ สมองเอาไว้ ล่าสุด
คนตัวก็ตามมา นี่นะครับ
ยัง
มีการเตรียมประตู
ความไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเก็บนั่น
บทมันจะได้เนาะ
มันจะได้แบบพวดเลยเหรอ
เมื่อกี้เกิดการไฟขึ้นนิดหน่อยนะครับทุกคน
บวกเมื่อกี้ไหม้ไปแล้ว
เราต้อง เราต้อง save ไว้ด้วยนะครับ
กัดเลยใช่ไหม
ไม่งั้นมันจะไหม้มือเอา
กะเลย มีเดี๋ยวนะ มีแบบ แต่มันจริงๆอ่ะเขาจะเน้นข้างบนอ่ะใกล้ๆกันข้างล่างไม่ต้อง เพราะว่าจะดูข้างบน
แน่บทจะได้เนาะ
โอ้
ดูข้างบน ข้างบนอ่ะแล้วมันจะตก นั่น
บทจะได้เนาะ
น่ะจบ
ทีเดียวเลย
ไปขึ้นเลย เดี๋ยวเตรียมไปขึ้นฝั่งโน้น
อยู่เนาะ อยู่หรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวขยับดูครับ ตอนนี้เราเตรียมขึ้นนะขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมไป ขึ้นด้านข้างนู่นเลยนะครับทุกท่าน ไปนี้เราก็เชื่อมต่อนะครับบาน
ผมเตรียม
ทำไมใส่บานพับพี่
เรียบร้อยแล้วฮะ
ผมว่าเอาแปะแล้วเชื่อมเพลง เลย
อืม
นั่น
แล้วก็ไม่ต้องเปิดเลย
เมื่อกี้ก็
เปิดก็หมุนน็อตเอา
เชื่อมนะ
อ๋อโอเคฮะ
เปิดก็หมุนน็อตในสั่ง
บริเวณ
เชื่อมไปแล้วนะ
ไม่แผ่นเนาะ
บานพับเนาะ
เบื้องต้น ประมาณนี้ฮะท่านคลิปนี้
ไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่ได้ไล่แข็งก็เผื่อได้แก้ไขเผื่ออะไรเนาะแต่ถ้ามันได้มาตรฐานก็คือเดี๋ยวจัดเลย
กินเลย
เอายาวๆเลย ก็เป็นงานแรกของวันนี้นะทุกท่าน
ประตูบานแรกเสร็จแล้วนะครับ
หลังจากที่
แต่ยังไม่ได้ติดตั้ง
เดินทางมาถึง
ใช่ครับ
ลูกอมนะครับผม
ยังไงก็ฝาก
ใช่ครับ
ดีเลยประมาณ
เป็นกำลังใจด้วยครับ
ยังไม่ได้ติดตั้ง
ลุ้นนะฮะว่าพวกเราจะได้ติดงานหรือเปล่าวันนี้เนาะในส่วนของประตูทั้งสองจุดนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
วันนี้น่าจะเสร็จเร็ว เสร็จหมดเลยแหละ
ใช่
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
ใช่
เราเสร็จทุกอย่าง
พี่บ่าวก็มาถึงแล้วครับตอนนี้เนาะ
เอาละครับบ๊ายบาย
ไม่เหลือเสียงดังเลยลูกพี่
สวัสดีครับ
ครับผมบ๊ายบาย
ครับ